สวัสดีครับมาพบกับครูฮันอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็นะครับมาพบกับคุณครู Hunter วันนี้เรามาอยู่กันที่บทที่สามนะครับ กับหนังสือเรียน New World Book นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นนะครับเราไปดูกันเลยไป อ่านะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าการคำนามนับได้กับนับไม่ได้ผสมกับการเติม any some นะครับทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับทีนี้เขาให้เติม a นะครับหรือ an นะครับลงให้ถูกต้องนะครับอ่าเรามาดูซินะครับ จำได้ไหม ครับดูคำแรก tomatoes เติมอะไรครับ tomato อ่าไม่เติมนะครับไม่เติมทำไมครับ tomato เติม es มีหลายแล้วนะครับมีเยอะแล้ว อย่าลืมนะครับ a กับ an ใช้ กับคำนามที่นับได้ที่มีเพียง หนึ่งเดียว คุกกี้ คุกกี้เติมไหม อ่าคุกกี้เติม อ่าเติม a นะครับเติม a นะครับคุกกี้อ่าคือต้นด้วยเสียงพยัญชนะ egg an egg อ่า an egg นะครับ carton of milk carton of milk อ่า carton แปลว่ากล่องนะครับกล่อง กล่องนมนะครับ อ่า นมหนึ่งกล่องนับได้ถูกต้องนะครับ tea bag นะครับ tea bag กล่องทีนับได้ไหมครับนับได้ใช้ a นะครับโอ้โห sugar sugar นับได้ไหมครับ นับไม่ได้นะครับ นับไม่ได้นะไม่เติม orange orange นับได้ไหมครับนับได้นะครับ คือต้นได้เสียง พยัญชนะเติม an นะครับ bottle of soda นะครับ โซดาหนึ่ง หนึ่งขวด bottle แปลว่าขวดนะครับใช้อะไรครับ ใช้ a นะครับ olive น้ำมัน olive นะครับน้ำมัน olive อ่าขึ้นต้นด้วย O แต่ว่านับได้ไหม นับได้นะครับ olive olive แปลว่าน้ำมันนะครับอ่าใช้ an นะครับอ่าทีนี้มาดูแบบฝึกหัด B นะครับแบบฝึกหัด B แบบฝึกหัด B ใช้ some กับ any นะครับเติมในประโยคลองดูซินะครับข้อหนึ่ง I don't have money on me my grocery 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 สังเกตว่าเป็นปฏิเสธ เป็นปฏิเสธใช้ any ถูกต้องไหมปั๊บถูกต้องนะครับ Would you like juice with your sandwich? เป็นประโยคคำถามตัวนี้ใช้อะไรครับในการเสนอนะครับในการเสนอว่าคุณต้องการ Would you like คุณต้องการน้ำส้มกับอันนี้ไหมเนี่ยเป็นการนำเสนอเนี่ยใช้ some นะครับใช้ some ถึงแม้ว่าจะเป็นประโยคคำถามเนาะถ้าเป็นการ offer ประโยคคำถามที่เป็น offer เสนอจะใช้ some นะครับ There aren't cookie left ไม่มีคุกกี้เหลือเลยเหรอ any นะครับ aren't ใช่ไหมครับอ่า Are there sugar in the fruit salad? มีน้ำตาลอยู่ในสลัดผลไม้ไหม อันนี้เป็นประโยคคำถามธรรมดาใช้ any นะครับ ข้อห้า There's chicken in the refrigerator for you เป็นประโยคบอกเล่าใช้ some นะครับ ใช้ some อ่าโอเคครับอ่าเป็นไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้าง เขาทำได้ไหมนะครับนะอันนี้การเติม an คำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ แล้วก็การเติม some กับ any นะในประโยคนะหวังว่าพวกเราจะทำได้นะครับ ยังไงก็ทบทวนนะครับเชื่อว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วนะครับ ขอให้มีความอดทนหมั่นฝึกฝนนะครับทำได้นะครับ ไว้เจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับขอให้เราตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ